สวัสดีจ้ะพี่น้องของปายจ๋า มาเด้อจ้ะมื้อนี้ตำมะแตงเด้อจ้ะใส่หมูยอเพื่อนๆจ๋าแซ่บๆนึกอยากจ้ะ ร่องท้อง ก็สิมีข้าวปุ้นเด้อเพื่อนๆจ๋า แก้เผ็ดจ้ะลูก ข้าขี้เนาะภาษาเยอรมันภาษาไทยอาต้อยบ่ฮู้จ้ะเขาเอิ้นเป็นลูกพลับบ่ฮู้ลูกอันนี้ แล้วก็มีไข่จ้ะแต่อาต้อยยังบ่ได้ปอกนะจ้ะมีผักสลัดผักสลัดรวมหลายอย่างนะจ้ะเพื่อนๆมาจ้ะ คำแรกเพื่อนๆต้องซิมน้ำมันตามธรรมเนียม ซ่อนอันนี้ <laughs> เหลืออันเดียวมันแถมมากระจานเพื่อนๆ เอาลบก่อนเนาะ เอาตอนบริษัทกับปุ่นไซเลยนะเพื่อนๆ ข้าวปุ้นออกมาจากตู้เย็นบ่ได้อุ่น เมื่อนี้ไปทิมบ่ว่างมากินโชว์แทนแม่จ้ะเพิ่นไปเที่ยว กับแฟนเพิ่นกลับมาฮอดดึกว่าซั่น คุณแม่ก็เลยต้องมานั่งกิน ถ้าอุ่นน่าสิดีเนาะเพื่อนๆเนาะ ข้าวปุ้นเนี่ยบ่ได้อุ่นแล้วมันเต็มมันแข็งๆข้านอุ่น อันนี้จักผักกินหยังดอกเพื่อนเอาตอนหมดจักซื้อ มีเป็นกำมังเพื่อน อาต้อยคือแบบที่มันร่วมร่วมมิตรอยู่ในถุงม่านน่ะนะ อืม เนี่ย เดี๋ยวจานมาลองไว้เพื่อน จานตรง มาถึงบ่เศร้า อดบ่ได้ ใส่พริกเยอะมากเมื่อเนี่ยตำทั้งพริกแห้งพริกสดนะเพื่อน มันใส่ขาตั้งกล่องของไอ้ลูกแมวตั้งได้ ผักมาเพิ่มเพื่อน จังสิแล้ว แกะไข่เพื่อน อืมหนึ่งพันเพชร อาต้อยมักกินไข่แนวนี้ด้วยเพื่อนๆไปซื้อมาแล้วมัน อาต้อยบอกข้าวต้มมันกำลังดีนะ แต่ไข่แดงเขากำลังงาม ยังยิบยากเพื่อนๆอาต้อยใส่ซอนด้วยจ้ะ ต้อยอยากรู้ว่าเขาเอิ้นว่าผักอีหยังอันนี้ แซ่บ ตั้งแต่เช้าเพื่อนๆต้อยบ่ได้กินหยังได้กิน ขนมปังหยังเครื่องบ่ถึงเครื่องก้อนกินเป็นเพื่อนคุณลุงยามเช้าเนาะ เมื่อวานว่าสิถ่ายคลิปไปหลับเพื่อนๆกำลังเตรียมของอาหารคุณลุงแล้ว เดี๋ยวมันขึ้นเดี๋ยวมันลงอะนะ คือเด็กนะเพื่อนๆย่านตาย ไปหาหมอมาแล้วแหละหมอก็ให้ยามาเนาะหมอบอกว่า คิดถูกแล้วที่ พาคุณลุงไปหาหมอโดยเฉพาะ หมอเฉพาะทางเพิ่นเนาะ เราต่อยก็เฮ็ดคลิปแบ่งปันแล้วจับสีเราเพื่อนๆฟังว่า อาการแบบโดยรวมคุณลุงเป็นยังไง เพื่อนเพื่อนผู้ใดมีญาติในครอบครัวที่อาการเป็นคือกันนะนะ ก็ต้องอาต้อยกับเพิ่งก็เห็นนี่แหละจ้ะ อาต้อยมานั่งกินได้เนี่ยเพราะหยัง ลูกเดินนิดพาเพิ่นไปโรงพยาบาล มาเช้ากินอาหารเช้าแล้วก็ งอแง ว่าจะไปโรงพยาบาลอีก แต่ว่าบ่ได้เป็นหยังเพื่อนๆมัน หมอให้ยามากินสองตัวเนาะยาอันนึงมันเป็นยา <coughs> ก็เป็นหยังล่ะ คล้ายๆยาแบบ ช่วยผ่อนคลายน่ะเช้าเม็ดแลงเม็ดแล้วกินแล้วเป็นมันว่าคู่กันยาสองชนิดนี่ ยาตอนแรกนั่นแหละจ้ะ มีปัญหา พอเริ่มกินแต่วันพฤหัสเนาะ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์ เราแพ้คิดว่าเราแพ้ยาจ้ะเพื่อนๆก็เลยตั้งที่ดีพาไปหาหมอดีกว่าลูกชายพาไปว่าไปเช็คเบิ่งปัญหาถ้าพอปล่อยถ้าปล่อยไว้อีกคืนนึงเกิดอาการบ่ดีแล้วหายใจบ่ออกนะเพื่อนๆเนาะมันขึ้นข้างโตแล้วแดงเบิดเลย พอตอนเย็นเนี่ยต่อก็จะมาเรากินยาอันนั้นเลย สองรอบพรุ่งนี้โทรไปหาหมอ คนที่เขาจ่ายยาเนาะว่า ให้เขาจ่ายยาตัวใหม่ให้ได้บ่นะ เขาก็ใจบ่ดีเพื่อนๆให้ลูกเช็คให้แล้วมันเป็นเกี่ยวกับยา สงสารแล้ว ตื่นมาจมตะบัดเหนื่อย บ่มีแห้ง คือมือที่เอาต่อยไปราดเอ่อไปโรยเกลือไล่หิมะนะ ยืนน้ำตาร่วงได้ว่าบ่มีแห้งจะลงไปเฮ็ดหยังพอดีเอาต่อยลงไปเนาะ ลงไปแล้วอาต้อยกับ มัวแต่ใส่รองเท้าอยู่แล้วแซงหน้าอาต้อยลงไปไหม อยากลงน้ำ อาต้อยเฮียนหูหน่อยๆล่ะต้องพาเฮ็ดอิหยังอะนะเพื่อนๆ แต่อย่าไปชวนนะว่าไปเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดนี่บ่ได้เขาไปเฮ็ดเองเขาเห็นเขาอยากต่อยเขาต่อยเอง แต่ว่านอาการก็แย่หนักคือกันเมื่อวานบ่เอาหยังเลยเพื่อนๆ จนลูกชายบังคับมาเป็นยางเล่น ยางออกไปซื้อกับข้าวกันนั่นแหละจ้ะแต่บ่เอารถไปเพื่อนๆซื้อหลายน้ำมาบ้านลูกชายผู้น้อยหิว แล้วต่อยดิหิวอันน้ำมันสองขวดแล้วก็แฟนลูกชายผู้น้อยหิวเนาะ อืมเพื่อนกำลังแซ่บ คุณลุงไปหาหมอสายมากเหรอก็ลูกชาย มาต่อกันเพื่อนว่างั้น คุณลุงกับคุณลูกเพิ่นกลับมาจากหาหมอเนาะ ออกไปเฮ็ดชัยหยังกัน อย่าฝ่าเบื่อกันเด้อเพื่อนจ้า เมื่อใดก็คุยแต่อาการคุณลุงเนาะ ต่ออยากได้กำลังใจนะเพื่อนๆ เหนื่อยเอาต่อยเหนื่อย ใจมันแห้งอยู่ เบื้องหน้าต่อยหูเลย <laughs> บ่มีเวลาดูแลเจ้าของเลยเอาต่อย คุณลุงผอมมากเลย ถ้าช่วงที่ได้ยามากินเนี่ยดีขึ้นนะมื้อนั้นที่ลงไปต่อยต่อยลาดหิมะนะ เอาจัดตา เพิ่นได้ยากินมื้อสองมื้อแรกเนาะ เพราะว่าหมอเขาไอ้ คุณลุงอายุหลายแล้วไปรักษาคือจิตบำบัดบ่ได้จ้ะคือไปคุยไปหยังบ่ได้ ต้องใส่ยาซอย ส่วนมากโรคนี่จะเป็นกับเด็กวัยรุ่นเด็กที่เริ่มอายุกำลังเข้าสู่วัยรุ่นเนาะ อืมเอาตาแสบตาซึ่งงั้นก็ตา น้ำน้ำตำแตงบ่จัก เป็นกระปุ่นสะบัด ขนาดใส่แว่นตาได้เนี่ยเพื่อนๆยังเข้าได้ อืม แสบตา อืมเพื่อนๆ กระดาษกับบ่มี เดี๋ยวมันแสบอยู่ข้างนี่ หรือจะเป็นเพราะอาต้อยหยอดตาบ่ ยาหยอดตาเนี่ยคืออาต้อยคือมันคือสิบ่ดีบ่หยอดแล้วมันสิมีอาการหลังจากหยอดแล้วประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง มันจะมีอาการอัน แสบตาเพื่อน โอ้ยเผ็ด โอ้ยแสบตาค่ะคุณเพื่อนบ้าง น้ำตาไหลเลย เบนเผ็ดด้วยเพื่อนๆแสบ ดูบยากับเป็น สงสัยโดนแสงเนี่ยจ้ะโอเคเพื่อนๆจ้าคลิปนี้อาต้อยขอโตโลขอโตลงขอโตลาเป็นเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวอาต้อยแสบตาเลยเพื่อนๆน้ำตาแตกเลยไม่พอกันคลิปหน้าเด้อเพื่อนจ้า ให้นึกถึงเถอะหักจ้ะหักในสิ่งที่เฮ็ดเฮาจะมีความสุขทุกครั้งที่ได้เฮ็ดนะจ๊ะอาต้อยลาไปก่อนละเพื่อนจ้า